สำหรับคุณผู้ชายหลาย ๆ คนนะครับเรื่องสมรรถภาพทางเพศที่มันลดลงเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่กังวลใจมากเลยใช่ไหมครับแถมยังกระทบกับความสัมพันธ์อีกด้วย แต่เคยคิดกันไหมครับว่าสาเหตุจริง ๆ ของมันเนี่ยอาจจะซ่อนอยู่ในอวัยวะเล็ก ๆ ที่เราแบบแทบไม่เคยนึกถึงเลย วันนี้แหละครับเราจะมาเจาะลึกความลับนี้กัน ความเชื่อมโยงที่ซ่อนอยู่ ระหว่างสมรรถภาพทางเพศกับต่อมลูกหมากครับ
พอพูดถึงสมรรถภาพที่ลดลงคำถามแรกที่เข้ามาในหัวเลยก็คือ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมล่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะโทษเรื่องอายุไม่ก็ความเครียดจากการทำงานใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยมันอาจจะมีตัวการสำคัญอีกตัวหนึ่งซ่อนอยู่ เป็นตัวการที่เราคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ
และนี่แหละครับคือประเด็นหลักที่เราจะคุยกันในวันนี้เลย คือผู้ชายจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ แต่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า ต้นตอของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะมาจากสุขภาพของต่อมลูกหมากของเราเองนี่แหละครับ ใช่แล้วครับต่อมลูกหมากคือตัวแปรสำคัญที่ส่งผลโดยตรงเลย
โอเคครับ เพื่อให้เราเห็นภาพทั้งหมดแบบชัดๆนะครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย มาทำความรู้จักกับเจ้าต่อมลูกหมากนี้กันก่อนดีกว่าว่า มันคืออะไรกันแน่
เจ้าต่อมลูกหมากเนี่ยนะครับมันเป็นอวัยวะที่ขนาดเล็กนิดเดียวเองนะ ประมาณเม็ดเการัด แต่บทบาทของมันเนี่ยหูสำคัญมากๆเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนเป็นด่านยุทธศาสตร์ที่ตั้งอยู่ตรงใต้กระเพาะปัสสาวะของเรา แล้วก็ล้อมรอบท่อปัสสาวะเอาไว้ด้วย ซึ่งไอ้ตำแหน่งที่มันตั้งอยู่นี่แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาที่เรากำลังจะคุยกัน
แล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องรู้ไว้เลยนะครับก็คือต่อมลูกหมากเนี่ยมันไม่ได้มีขนาดเท่าเดิมไปตลอดชีวิตนะครับ พออายุเรามากขึ้น มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี่แหละ ที่บางทีมันก็นำไปสู่ปัญหาสุขภาพต่างๆ ได้เหมือนกัน
อ่ะ แล้วปัญหาที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง ที่เจอกันบ่อยๆเลยนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 อย่างหลักๆ อย่างแรกเลยก็คือภาวะต่อมลูกหมากโต หรือที่เราอาจจะเคยได้ยินว่า BPH นะครับ อันนี้ก็คือต่อมมันขยายขนาดขึ้นตามวัยเฉยๆนะครับ ไม่ใช่เนื้อร้าย ไม่ใช่มะเร็งนะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือต่อมลูกหมากอักเสบครับ อันนี้อาจจะมาจากการติดเชื้อ หรือว่าการระคายเคืองนานๆก็ได้
แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าต่อมลูกหมากของเรามันเริ่มจะมีปัญหาแล้ว สัญญาณเตือนแรก ๆ เลยนะครับ มันจะมาทางเรื่องการปัสสาวะครับ ลองสังเกตตัวเองดูนะ อย่างเช่น ต้องลุกมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนบ่อยผิดปกติไหม หรือว่าเวลาปัสสาวะแล้วมันรู้สึกติดๆขัดๆ ต้องเบ่ง ไม่พุ่งเหมือนเดิม ปัสสาวะเสร็จแล้วก็ยังรู้สึกเหมือนไม่สุด อาการพวกนี้แหละครับ คือสัญญาณแรก ๆ เลยที่เราไม่ควรมองข้าม
โอเค ตอนนี้เรารู้จักต่อมลูกหมากกันไปคร่าวๆแล้วนะครับ ทีนี้แหละเราจะมาเข้าเรื่องที่เป็นหัวใจสำคัญของวันนี้กันเลย ก็คือ แล้วไอ้เจ้าต่อมลูกหมากเนี่ยมันไปเกี่ยวอะไรกับสมรรถภาพทางเพศของเราได้ยังไง มาดูกันครับ
กลไกของมันเนี่ยบอกเลยว่าเข้าใจง่ายมากครับ มันเหมือน domino effect เลยนะ ลองนึกภาพตามนะครับ จุดเริ่มต้นคือต่อมลูกหมากมันโตขึ้น หรือว่ามันอักเสบ พอมันใหญ่ขึ้นปุ๊บ มันก็จะไปกดทับเส้นประสาทกับหลอดเลือดที่อยู่รอบๆตัวมัน และพอหลอดเลือดโดนกดทับเกิดอะไรขึ้นครับ เลือดก็ไหลไปที่อวัยวะเพศได้ไม่สะดวกนะสิครับ และผลลัพธ์สุดท้ายที่ตามมาก็คือการแข็งตัวมันก็ลดลง เห็นไหมครับ เป็นเหตุเป็นผลกันแบบตรงไปตรงมาเลย
คำพูดนี้คือสรุปได้ชัดเจนที่สุดเลยครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกหรือเรื่องของจิตใจอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือปัญหาทางกายภาพล้วนๆเลย ที่เกิดขึ้นจริง ๆ เมื่อต่อมลูกหมากของเรามันมีปัญหา มันก็ไปกระทบกับระบบที่ทำให้เกิดการแข็งตัวแบบโดยตรงเลยครับ
แล้วพอมาดูภาพรวมผลกระทบเนี่ย โอ้โห มันมาทีเดียว 4 ด้านเลยนะครับ 1 คือด้านร่างกายโดยตรงเลย คือความเจ็บปวดจากการอักเสบเนี่ย มันไปรบกวนการตอบสนองของเส้นประสาท 2 คือเรื่องการไหลเวียนเลือด อันนี้ชัดเจนเลยว่า พอมันลดลง การแข็งตัวก็ไม่เต็มที่ 3 คือผลจากอาการป่วย ความเครียดมันก็ทำให้ความต้องการทางเพศลดลงไปด้วย และสุดท้ายคือด้านจิตใจครับ พอเราเริ่มกังวลกับอาการที่เป็นอยู่ ความกังวลนี่แหละตัวดีเลย ยิ่งทำให้สมรรถภาพแย่ลงไปอีก เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันเกี่ยวกันไปหมดเลย
ทีนี้เราจะเห็นแล้วนะครับว่าปัญหาเนี้ยมันไม่ได้จบแค่ในเรื่องของสุขภาพร่างกายอย่างเดียวนะ แต่มันยังลามไปถึงเรื่องอื่น ๆ ด้วย ทั้งชีวิตส่วนตัว และที่สำคัญเลยคือชีวิตคู่ครับ
ผลกระทบของมันเนี่ยมันแบ่งเป็น 2 ฝั่งที่ชัดเจนมากเลยครับ ฝั่งแรกคือผลกระทบกับตัวเราเอง มันเหมือนสงครามภายในจิตใจเลยนะ เริ่มจากความมั่นใจที่มันหายไป กลายเป็นความเครียด ความกังวล ซึ่งถ้าปล่อยไว้นานๆ อาจจะเสี่ยงเป็นภาวะซึมเศร้าได้เลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับคู่ของเราครับ ความใกล้ชิดมันก็ลดลง อาจจะเริ่มมีระยะห่างทางความรู้สึก จนบางทีก็เกิดความไม่เข้าใจกันได้ง่าย ๆ เลยครับ
ดังนั้นต้องย้ำตรงนี้เลยนะครับว่า ปัญหานี้มันไม่ใช่แค่เรื่องในห้องนอนจริง ๆ ครับ แต่มันส่งผลกระทบไปถึงสุขภาพจิต ความสุข ความมั่นใจ หรือพูดง่ายๆก็คือคุณภาพชีวิตโดยรวมของเราทั้งหมดเลย การทำความเข้าใจเรื่องนี้จึงเป็นอะไรที่สำคัญมากๆครับ
โอเค ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มกังวลแล้วใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ข่าวดีก็คือมันมีวิธีป้องกันและดูแลตัวเองอยู่ครับคำถามคือ แล้วเราจะทำอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลยครับ
ด่านแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือการปรับไลฟ์สไตล์ของเรานี่แหละ เริ่มง่ายๆเลย อย่างเรื่องอาหารการกิน ก็ลองเน้นพวกผักผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆนะครับ แล้วก็พยายามเลี่ยงของมันๆ ของทอด ของแปรรูป เรื่องออกกำลังกายก็สำคัญมากครับ แค่เดินเร็วเป็นประจำก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นแล้วครับ ส่วนเรื่องบุหรี่กับแอลกอฮอล์นี่ ถ้าลดได้หรือเลิกได้ก็จะดีมากๆ คือทุกอย่างที่เราทำตั้งแต่วันนี้เนี่ย มันเหมือนเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีของเราในระยะยาวเลยครับ
แล้วถ้าเราดูแลตัวเองแล้ว แต่อาการมันยังไม่ดีขึ้นล่ะ ก็ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะว่าการแพทย์สมัยนี้เนี่ยเขาก็มีทางเลือกในการรักษาที่หลากหลายมาก ตั้งแต่การใช้ยาเพื่อช่วยลดขนาดหรือลดการอักเสบของต่อมลูกหมาก ไปจนถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างที่เรียกว่า Shockwave Therapy นะครับ อันนี้เขาจะใช้คลื่นเสียงไปช่วยฟื้นฟูการไหลเวียนของเลือด
หรือถ้าในกรณีที่เป็นเยอะจริง ๆ ก็อาจจะต้องผ่าตัด และอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือการดูแลด้านจิตใจ การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก็ช่วยได้เยอะมากครับ อย่ามองข้ามเรื่องนี้เด็ดขาด
เพราะฉะนั้นข้อสรุปที่สำคัญที่สุดในวันนี้เลยก็คือ การที่เราหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพต่อมลูกหมากเนี่ย มันไม่ใช่แค่การป้องกันโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แต่มันคือการลงทุนโดยตรง เพื่อสุขภาพทางเพศที่ดี และเพื่อคุณภาพชีวิตโดยรวมของเราให้มันดีไปนานๆเลยครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันนะครับว่า ถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่เราจะหันมาให้ความสำคัญกับสุขภาพของต่อมลูกหมากกันอย่างจริงจัง เพราะอย่างที่บอกไปครับนี่คือการลงทุนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกๆด้านของเราเองครับ